รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ถ่ายทำขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันโรคตามข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
ผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่ในแบบของตัวเองครับ วันนี้เราจะมาค้นหาไอคอนตัวแม่คนแรกของประเทศไทย ที่จะมาสร้างแรงบันดาลใจให้สาวทุกวัยไม่หยุดแซ่บกับรายการ Sexy Mama ครับ
Sexy. Glamorous. Confident. Oh, sexy mama. Sexy mama.
Sexy Mama คนแรกของประเทศไทย จะได้ถ้วยรางวัล Sexy Mama พร้อมทั้งได้รับผลิตภัณฑ์ และได้ร่วมงานกับเสี่ยวมี่แบรนด์สินค้าอิเล็กทรอนิกส์ชั้นนำระดับโลก อีกทั้งยังได้ร่วมงานกับ Kantana Group จำกัดมหาชน และบริษัทในเครือกันตนา รวมของรางวัลมูลค่า ห้าแสน บาท Corolla Cross จี อาร์ Sport
อี พี สิบแล้วมาม่าในรายการเนาะค่อยๆลดลงลดลงก็รู้สึกคิดฮอด
คิดถึงมาม่านวลคิดถึงมาม่าญี่ปุ่น แต่ยังไม่ตามไปอะค่ะ ดิฉันยังจะอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ไปเรื่อยๆ
สวัสดีมาม่าทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Sexy Mama รายการค้นหาไอคอนตัวแม่ที่จะเป็นแรงบันดาลใจให้สาวทุกวัยไม่หยุดแซ่บ
นอกจากผู้เข้าแข่งขันนะคะ จะเริ่มลดลงลดลงแล้ว มื้อนี้มาดามกันเหลืออยู่สองคนค่ะ
วันนี้มาดามแพนของเราติดภารกิจไม่สามารถมาปฏิบัติหน้าที่ได้ แต่มาม่าไม่ต้องห่วงนะครับ มาดามอีกสองท่านจะยังคงทำหน้าที่ให้คำปรึกษาและคำแนะนำมาม่าทุกคนครับ
ถึงแม้ว่าจะมีมาดามแค่สองคนในวันนี้ค่ะ แต่ว่ามาตรฐานในการคัดเลือกผู้ที่จะผ่านบทพิสูจน์ในการเป็นเซ็กซี่มาม่าก็ยังคงโหดเหมือนเดิมค่ะ
บทพิสูจน์ที่ผ่านๆมานะครับทำให้เราเห็นคุณสมบัติของมาม่าในหลาย ๆ ด้าน ออกแรงกันไปไม่น้อยนะฮะ แต่ใน quest ในวันนี้ครับ เราจะมาสู้กันด้วยสมองของพวกคุณ
จะให้ใช้สมองซีกไหนคะ จะเอาซีกซ้าย หรือเอาเอาซีกขวาคะ
quest ในวันนี้มีชื่อว่ามาม่าดีเบตครับ
มาม่าดีเบต นึกถึงการที่ผู้นำระดับประเทศจะต้องมาโต้วาทีกันด้วยเหตุและผลน่าจะดุเดือดแน่นอน
การดีเบตคือการเถียงกันแบบคนมีการศึกษาค่ะคุณ
มาม่าจะแสดงศักยภาพด้านความคิดและไหวพริบผ่านการโต้วาทีตามหัวข้อที่ได้รับ โดยกติกาครับมีอยู่ว่าเราจะดีเบตกันทั้งหมด หก รอบ มาม่าจะออกมาดีเบตแบบตัวต่อตัว และคนที่ชนะการดีเบตจะได้ไปสู้กับมาม่าในลำดับต่อไป
คู่แรกแข่งกันแล้วก็ต้องไปต่อสู้กับคู่ที่สอง
นี่เหมือนกับการเล่นเกมเราต้องตีบอสไปเรื่อยๆอะค่ะ
และมาม่าที่ชนะการดีเบตรอบสุดท้ายจะได้เป็น top เพียงหนึ่งเดียวใน quest นี้ครับ
มันโหดไป ถ้าฉันชนะมาหกคนแล้วเหลือคนที่เจ็ดฉันไปแพ้เขาเนี่ยเธอฉันเสียเปล่านะ
แน่นอนครับผู้คุณคุ้นเคยกันดีจะต้องกลับไปแข่ง Sexy Fight เพื่อพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งครับ
อืม
โอ้ตายแล้วอยากกลับไปใส่แห้งค่ะ
เราจะมาเลือกลำดับในการแข่งขันกันก่อนนะครับผมขอเชิญมาม่าคนแรกออกมาจับฉลากนะครับมาม่าออมครับ
โหอย่าให้ได้คนแรกนะเหนื่อยเหนื่อยแน่นอนอย่าได้คนแรกขอกลางๆ
มาม่าคนต่อไปครับ
วันนี้มันยากอีตรงที่แบบว่าแต่ละลำดับก็คือต้องแบบสู้มาเรื่อยๆหนึ่งชนะสองใครชนะเข้ามาเจอสามไปอีกสี่ไปห้าจนถึงคนสุดท้ายคนที่เจ็ด แต่ก็ไม่ได้ถอดใจมันก็ต้องอยู่ที่ดวงลำดับหัวข้อที่เราจะได้เจอกัน
ตอนนี้ทุกคนมีเบอร์อยู่ในมือแล้วนะครับ ขอให้ทุกคนเปิดพร้อมกันได้เลยครับ
โอ้ยอยากได้ทีสุดท้ายค่ะเพราะว่าทีสุดท้ายก็คือ สู่ในหัวข้อเดียว
เบอร์หนึ่ง
มาม่าคนแรกครับมาม่าออมครับ คนที่สองนะครับมาม่ามิเน่ครับคนที่สามนะครับมาม่าเกียว
เราอยู่อันดับสามเนาะแล้วก็คือกว่าจะไฟลงไปถึงอันดับที่เจ็ดฉันพร้อมทำ Sexy Fight แล้วค่ะ
คนที่สี่มาม่าอาย คนที่ห้ามาม่ายูครับ
อาจจะได้ดีเบตกับอายเพราะอายเป็นคนก่อนหน้าเราหรือว่าถ้าคุณออมเขาชนะแบบปั๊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 บตั้งแต่แรกก็จะได้ดีเบตกับออมค่ะสุดฤทธิ์นะดีเบตกับออมอ่ะ
คนที่หกมาม่านกและคนสุดท้ายมาม่าแจ๊สครับ
ความเก่งอาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ต้องมีโชคด้วย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
และ expert ในวันนี้ครับเป็นไอคอนตัวแม่ของวงการพิธีกรเลยทีเดียวผมขอต้อนรับพี่หนิงสไรฉัตรกุญชรณอยุธยาครับ
โอ้โหคนนี้คุณหนิงเนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องการเป็นพิธีกรการพูดการดีเบตเนี่ย
พี่หนิงนะครับเป็นพิธีกรในงานระดับโลกมาแล้วมากมายครับและยังเป็นวิทยากรสอนพูดให้องค์กรและมหาวิทยาลัยชั้นนำหลายแห่งครับ วันนี้ครับนอกจากพี่หนิงจะมาร่วมตัดสินผลของ quest แล้วพี่หนิงยังให้เกียรติมาดำเนินการแข่งมาม่าดีเบตให้กับเราด้วยครับ
หวังว่าจะอย่างน้อยก็คือชนะเข้าไปเรื่อยๆเราอยากได้คอมเมนต์เรื่อยๆจากคณะกรรมการผู้ทรงเกียรติ
หลักการพูดที่ดีเนี่ยคืออะไรก็มีประโยคนึงโดนใจพี่หนิงมากเลยนะคะประโยคนี้เขาบอกว่าพูดในสิ่งที่คนอยากฟัง พูดแล้วมีเสน่ห์พูดแล้วน่าสนใจ มันเป็นการโชว์ไหวพริบรวมถึงความฉลาดของเราด้วย นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะ เราต้องจัดระเบียบการพูดของเรา มันต้องมีบทนำต้องมีเนื้อเรื่อง แล้วก็มีบทสรุป
วันนี้สติและโฟกัสก็ต้องมาดีๆ การลำดับขึ้นหัวกับลงท้าย
ขอบลูทูธพลังมาหน่อยได้ไหมคะ ฉันจะทำยังไงให้พูดแล้วน่าฟังแบบเขา
แล้วก็ทิปสุดท้ายนะคะ มีรัฐบุรุษชื่อดังวินสตันเชอร์ชิลนะคะ เขาบอกว่าการพูดที่ดีเปรียบเสมือนกระโปรงของผู้หญิงค่ะ ต้องยาวพอที่จะครอบคลุมเนื้อหา แต่ว่าสั้นพอที่จะดึงดูดความสนใจได้
โอ้นี่ล่ะคือต้นแบบ นี่ล่ะคือตัวอย่าง
ถ้าพูดถึงการโต้วาทีนะคะ เนื้อหาที่นำเสนอเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยทำให้คนฟังเข้าใจง่ายไม่ซับซ้อนค่ะ
ตอนนี้มันเหมือนเรากำลังจะไปเผชิญอะไรที่เราไม่รู้อ่ะก็เครียดประมาณนึงก็ ต้องดูหัวข้อก่อน
วันนี้เป็น quest ที่มีข้อมูลและกติกาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับ มาม่าตั้งสติดีๆนะครับ พร้อมแล้วเชิญมาม่าไปเตรียมตัว fight กันในมาม่าดีเบตได้เลยครับ
มื้อนี้คนที่ปวดหัวคนแรกจะต้องเป็นเฮาก่อน เพราะเฮาบ่รู้ว่าเฮาจะเอาอิหยังไปเว้า คนที่สองจะต้องเป็นคนที่อยู่ตรงข้ามเฮาและคนที่สามจะต้องเป็นมาดามค่ะ ปวดหัวแน่ๆค่ะ รับประกันความปวดในมื้อนี้ค่ะ